ที่จริงแล้วอยู่เรือนนี่อันมีแต่เคยถือโกงมีแต่คนโกงเลย <laughs> อีหลีตัวตอนนี้จากยายหยิบผ้าไอ้ที่เขาโกงไป300,000น่ะยังอยู่คือเก่าเด้
อืม
เรือนหลังนั้น อยู่ในเรือนหลังนั้น
น้ำใช้กับนี่บ่
เขาไปเลยหั่นล่ะห้องน้ำหั่นล่ะค่ะ เข้าไปโลด
นี่ครับครกแม่ค้าปาดครกใบนี้นี่ผมเคยไปถามอยู่เลยราคาแพงคักเลย ว่ามันตีมันที่ 300-400มันตี
แต่ก่อนอยู่นี่ แม่นแต่กี้อยู่นี่อั่นเฮ็ดอาหารตามสั่งแหมเฮ็ดทุกอย่าง
อืม อืม
บัดนี้ตอนนั้นก็ให้เขามาหยิบผ้าหยิบหยังอยู่ในเรือนเราจั่งซี้แหมแล้วก็ ต้องเฮ็ดสู่เขากินแล้วก็ต้องตำขายไทบ้านพร้อม
อืม
บัดนี้ถูกโกงไปก็เลย ไปหาเฮ็ดอาชีพใหม่ ไปเรื่อยๆรับจ้างเขาเจ้าทั่วไปตั่ว เดี๋ยวสิเอามาใหม่ขวดน้ำปลา
โอ้หอมดีเนาะพริกเนาะ ถ้าตำพริกก็หอมหรอไหม
ถ้าเราบ่มักส้มแรงใส่บักเขือเคี่ยวกับบักกอกก็พอตำบักหุ่ง
อืม
บ่ต้องไปใส่ฮอดบักนาว ถ้าใส่บักนาวมันสิเปลี่ยนรสชาติออกไปแบบใหม่อีก เคียงตำบ่ครบมื้อนี้รับรองว่าจักสิแซ่บบ่แซ่บเด้อมันสิมีอันเครื่องปรุงของมันต่างหาก
นี่ แล้วก็ขาดนี่ครับมี อันนี้ก็มะกอก มะเขือเทศนะ
ปลาร้าเราน้อยเกินไปบ่เนี่ย ปลาร้าขวด ปลาร้าต้มไว้ ลูกพี่เขาไปใส่น้อนี่เดี๋ยว
ตากล้องมากับแก้มหน่อยแม่ ดูไปเลยนี่
มาประกอบใส่ก้อน ประกอบ3หน่วย
บ่ใส่ฮอดซ้ำเลยก็พอแล้ว <laughs> แต่ก็ล้างมาซื่อ
มะเขือเทศตามไปด้วยมะเขือเทศ
จักหน่อยก่อนเดี๋ยวมันสิบ่พอดีไปเลย ตามจักหน่อย
เอาละบัดนี้ส้มตำใส่แล้วครับบัดนี้
ลืมแนวเตรียมถ้ามาใส่ตัว ยายก็ลืมเอาจานออกมาพร้อมตัว
โอ้ เพิ่นตำเฮ็ดจั่งใดก็เป็นตาแซ่บครับแต่ว่าเจ้าของตำจั่งใดก็บ่แซ่บ คนเรานี่มีเสน่ห์ปลายจวักบ่คือกัน
บ่แซ่บปานใดดอกเบิ่งแล้ว
อันแค่เบิ่งนี่ก็รู้ติ
<laughs> มันบ่ขึ้นสีสันเนาะ มันต้องขึ้นสีสันถ้าน้ำปลาร้าของคอ อันนี้บ่ได้มีน้ำปลาร้านั่น แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อมื้อนี้
บ่ยากดอกมัน
<laughs>
ฝีมือแม่ค้ามืออาชีพปานนี้บ่แซ่บเนาะ
บ่แม่นได้เคียงปรุงบ่ครบมันก็บ่แซ่บ
นะครับนี่เดี๋ยวจั่งเบิ่งหน้าตาบัดนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ยบัดนี้ส้มตำ
สองจานพอดีเนาะ
นี่ โอ้ เอานี่มาวางจักหน่อยให้มันเข้ากันคักซะ นี่นะครับ กินกับสายบัวบัดนี้ เอ้ย
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาโลด <laughs> บ่แซ่บดอก คิดแล้วว่าบ่แซ่บ
แซ่บ
บ่แม่นเด้ หน้าตามันสิแซ่บนี่เฮา มันสิกว่านี้
เออ
เพราะว่าเครื่องตำมันบ่ครบ เอาคนละจานบ่ล่ะ ใส่ผักนี่
ครับ เอาผักในจานต่างหากก็ได้บ่ยากดอก
ใส่จานต่างหากได้ดอกเนาะ เอาอันนี้ไปก่อน
ครับ
สุกไปปลา สุกแล้วเดี๋ยวจานลงมาใส่
โอ้ ปลาสุกพอดีบัดนี้ครับ
เอาเดินพุ่นเลยเนาะ
พูดละพูดละ
เออถ้าบ่เขากินในโต๊ะไง
ปลา โถ่ พี่น้องเอ้ยบาดนี้ปลา
นี่ด้วยจ้ะ
ครบ
ปลาธรรมชาติ
เก็บออก
ปลาธรรมชาติเนี่ยนะครับ เอามาย่างเกลืออันนี้เป็นคักแต่บัดนี้
จาน
โอ้โห
แค่หน่อยก็ได้น้ำมูบ่
โอ้ยบาดนี้นะเอา
เอออีดมสิเอาให้
หมุนพาพี่น้องหมุนมึงนะ ฮะกูได้เห็นบ่
เดี๋ยว
สุดยอด นี่เอาใส่เก็บ อ่ะเสิร์ฟได้แล้วบาดนี้
หมุนไปหมุนไปเท่านี้คืออุ่นคุณนะพี่
เออ
คุณนะ
เจ้
มามา
หมุนไป
ไปลงไปไป
คุณนะพี่
ตำบักหุ่งมา
โอ้ยถือกันบ่หยังหรอก
ครับก็ปานหยัง
นี่แหละครับปิ้งปลาดุกตำบักฮุ่งหรือตำส้มตำนะครับ
สุดยอดสุดยอด
เออ
ของ ย่าพอหาบเพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงปูทำเกษตรผสมผสาน
บักกอกมันมาส่งบ่
มาเยี่ยมมายามมันเพิ่นย่างสู้กิน
เป็นเกษตรตัวอย่าง
โอ้ยหอมกุ้มๆมาเลย
มันมาซิมันกันน่ะผู้
ซิมเบิ่งซิมส้มตำเบิ่งเป็นได
กินได้คำใหญ่ไหม ผู้กินได้คำใหญ่มา
โอ้ส้มตำแบบธรรมชาติตัวนี้
อืม
เพิ่มสม
เป็นไงแซ่บบ่โอ้ยสุดยอดเลยบ่
แซ่บๆจูตาจูตา
โอ้
อืม
ยกโปเลยค่ะยกโปอย่างเดียว
อย่างเดียวว่าผู้ยกอ่ะ
รสจูจัด
เดี๋ยว เตรียมตัวก่อน
มาทับเขาบอกมาน่ะผักบัวกินกับอะไรเนี่ย
เออผักบัวเด้ผักบัว